สวัสดีค่ะ สวัสดี FC นะคะ ช่องปุ๋ยพารวยทุกท่าน วันนี้นะคะก็มาพบกันกับแนวทางเนาะ แนวทางนะคะ ตำลาวของเราสูตรดั้งเดิมนะคะ สูตรใหม่ สูตรเม็ดเดียวนะคะ ปรับสูตรใหม่หมดเลยนะคะ ทุกคน เอาอยู่บ่สูตรเก่า <laughs> สิเอาไปเป็นเลขดับบ่ค่ะ เอานะคะ งวดก่อนนี่ก็เต็มๆนะคะ หมายถึงโดนเต็มๆค่ะ ไม่มี 8 สักตัวเลยนะคะ ทุกคน มีทุกตัวยกเว้นตัวที่ออกนะคะ ลาวก็เริ่มไม่พัฒนาแล้วนะคะ ไม่รู้จะมาตัวไหนเนาะ เขาเจ้าหาเงินเที่ยวปีใหม่ค่ะทุกคนนะคะ งวดก่อนแอดให้ 8 นะคะ โอ้ย ไม่มี 8 สักตัวเลยนะคะทุกคน 4603 นะคะ 603 แล้วก็ 46 นะคะทุกคน นี่เนาะ ไม่มี 8 มาสักตัวนะคะ ไอเราก็ว่า โอ้ วันพระยังไงก็ 8 แน่นอนนะคะ เอาอยู่บ่คะสูตรเก่า <laughs> เอาไหมคะสูตรเก่าเม็ดเดียว จะไปทำเป็นตัวดับบ่คะ โอ้ มันก็หลุดโพดเฮ้ย หลุดหกเจ็ดงวดติดนะคะ ป๊าด ติโถโพดโพบ่โมบ่แตง เจ็ดงวดติดนะคะทุกคนนะคะ เอาไปทำเป็นดับนี่คงจะดังเนาะช่องเราเนาะ นี่นะคะทุกคน ตามนี้เลยนะคะ มาดูสูตรใหม่ของเราปรับหมดเลยนะคะ ปรับหมดเลยค่ะทุกคนนะคะ ตัวนี้นะคะ นี่เนาะ สูตรดั้งเดิมนะคะ อันนี้ก็ย้อนหลังให้ดูหนึ่งงวดนะคะ งวดก่อนนี่สูตรนี้ให้ 73 นะคะ มันออก 4603 เนาะ งวดนี้สูตรนี้ให้ 12 นะคะ สูตรดั้งเดิมนะคะ ตัวนี้เป็นสายรูดนะคะ ปรับสูตรใหม่ค่ะทุกคนนะคะ เปิดตัวเลยนะคะ สูตรใหม่ค่ะ 12 ค่ะ ไผอยากบอกให้มันไปต่อบ่ได้ค่ะ เดี๋ยวเผื่อ FC อยากได้สูตรเก่านะคะ แอดเขียนให้ FC สูตรเก่าจะไปทำเป็นดับบ่ค่ะ <laughs> ดับเม็ดเดียว FC ว่านะคะ เอาไม่เป็นไรค่ะ เราเขียนให้นะคะ เราไม่หกไม่หวง ไผจะเอาไปเฮ็ดเป็นเลขดับก็เอาไปเด้อจ้ะ โอ้ แต่ว่ามันก็ดับดีจริงๆนี่แหละค่ะ โอ้ย สูตรเก่านะคะ สูตรเก่าที่หลุดเจ็ดงวดติดนะคะทุกคน สูตรเก่า เอาแอดเขียนทั้งสูตรเก่าสูตรใหม่ให้นะคะ จะได้ไม่งงเนาะ เอานี่นะคะ สูตรดั้งเดิมของเรานะคะ ให้ไปที่ 12 ทดลองค่ะ งวดแรกค่ะทุกคนนะคะ งวดแรกสิเป็นจังไดเนาะ เลขคือลงต่ำแท้ค่ะ 12 นะคะ 2 นี่ชนกันกับเลขแม่แล้วนะคะ 2 ชนกันกับเลขแม่เนาะ นะคะ 12 นะคะ ชนแล้วได้ชนหลายชุดเลย แต่ว่า 1 นี่ชนสูตรหลานนะคะ แอดเห็นหลานให้อยู่ 81 นะคะ สูตรใหม่นางนะคะ นางให้ 81 หลานก็บ่หนีจาก 8 จักเทื่อ <laughs> ช่วงนี้นะคะ หลานก็ไม่หนีจาก 8 นะคะทุกคน โอ้ หรือจะเป็น 2 มาบ่คะ เอาเลขแม่ก็ให้ไปที่ 2 นะคะ ห่วย นี่นะคะทุกคน เพราะว่าแอดก็มาดูนะคะ แอดจะให้ตัวไหนนะคะ พินิจพิจารณาแล้วก็วิเคราะห์กันดูนะคะ เน้นตัวใดก็ไปตัวนั้น หวยแอดส่วนมากมีแต่ 1 นะคะ ชุดสรุปเนาะ เอามาดูนะคะ เม็ดเดียวแอดให้ตัวไหนนะคะ สูตรเม็ดเดียวนะคะ นี่เลยแอดให้ไปที่ 1 นะคะ ทุกคน สูตรใหม่นะคะ ตัวนี้เป็นสูตรใหม่ เขียนไหมเนาะ เขียนในนั้นแล้วนะคะ ทุกคน สูตรใหม่นะคะ ทุกคน แอดสูตรใหม่เลยนะคะ นี่สูตรใหม่ new นะคะ new version อันนี้สูตรเก่าให้ FC ดูเฉยๆนะคะ เผื่อบางท่านอยากเอาไปทำเป็นดับเป็นดับอะไรก็ว่ากันไปนะคะ แอดสิได้บ่ต้องอันนี้เนาะ สูตรเก่านะคะ เผื่อใครอยากหาสูตรเก่า โอ้ย จะเอาไปทำเป็นสูตรดับว่าซั่น แอดว่าซั่น โอ้ย หลุดเกินนะคะ 7 งวดติดนะคะ โหดมากนะคะทุกคน แอดก็เลยต้องปรับสูตรนะคะ หลุดยับเยินเลยเนาะ เอานี่ให้ไปที่ 1 นะคะ ทุกคน สูตรใหม่ของเรานะคะ นี่เนาะ สูตรใหม่ให้ไปที่ 1 นะคะ 17 18 19 10 11 นะคะ สตาร์ทที่ 17 เลยนะคะ 17 18 19 10 11 นะคะ งบน้อย 12 13 เนาะ 123 แล้วก็ 1236 นะคะ ตัวนี้เป็นสูตรเม็ดเดียว สูตรงบน้อยของเรานะคะ ถ้าชอบค่อยจัดค่อยตามนะคะ ส่วนสูตรเก่านะคะ สูตรเก่าให้ 6 เม็ดเดียวนะคะ เอานี่ใครถามหาสูตรเก่านะคะ สิตัด 6 ถิ่มบ่จ้ะ <laughs> ว้าย ไม่ใช่ให้สูตรใหม่แล้วมาสูตรเก่าเลย อันนี้เขียนเทียบให้ FC ดูเฉยๆนะคะ แต่เราก็ใช้สูตร 1 นะคะ ทุกคน เอามาลุ้นกันนะคะ 12 นี่สวยนะคะ 12 นี่เป็นเลขวันที่เลขเดือนนะคะ นี่เนาะ 12 13 นะคะ ทำไมมันมาจบที่เลขต่ำเหลือเกินนะคะ จะไม่ออกตัวเดิมเหรอคะ เอาวันจันทร์ปราบเซียนนะคะ พินิจพิจารณาแล้วก็วิเคราะห์กันดูหน่อยนะคะ ทุกคน วันจันทร์ปราบเซียนเนาะ มาดูสถิตินะคะ สถิติอันอิหยังเกาะ สถิติเม็ดเดียวนะคะของเรา สถิติสูตรเม็ดเดียวของเรานะคะ เม็ดเดียวเคียวทั้งวันนะคะทุกคน สูตรเม็ดเดียวเคียวทั้งวัน สูตรดั้งเดิมนะคะ อ้าว นี่นะคะ หลุด 7 งวดติดนะคะ โพดโพบักโม่บักแตง อุ้ย นึกว่าเลขดับนะคะ <laughs> นึกว่าเลขดับค่ะทุกคนนะคะ สูตรใหม่นะคะ ตัวนี้เป็นสูตรเม็ดเดียวเลยนะคะ สำหรับสายชอบวิ่งชอบรูดนะคะ สูตรเม็ดเดียว FC ก็มักเบิ่ง มักเบิ่ง แอดก็ชอบนะคะ ชอบดู เข้าบ่เข้าก็ซ่างแล้วว่าแต่ได้เบิ่ง งวดนี้ให้เลขต่ำมากเลยนะคะ ให้ไปที่ 1 มันสิแม่นอยู่บ่คะ 12 13 นะคะ 1236 นะคะ รอลุ้นนะคะ งวดแรกค่ะ เปิดตัวค่ะ เปิดตัวงวดแรกบ่มีอันนี้ให้เบิ่งดอกค่ะ สูตรแม่ของมันคือสูตรดั้งเดิมนะคะ เราจะเลือกจากสูตรดั้งเดิมนะคะ หนึ่งตัว ห่วย แต่ว่าบนนี่แอดเน้น สามตัวบนแอดเน้นให้ไปที่ 17 นะคะ ตระกูลติด 17 นี่แอดเน้นให้นะ ให้ 17 สิมาหนึ่งหยังเนาะ จะมี 1 ไหมนะคะ แต่ว่าวันจันทร์มันก็เดินดีนะคะ 1 เอานี่นะคะ แคปเอาเลยค่ะทุกคนนะคะ แคปเอาโลดจ้ะ ชอบก็ค่อยจัดค่อยตามนะคะทุกคน โอ้ย เลขก็โหดซะเหลือเกินนะคะ น่ากลัว อันตรายเนาะ ถ้ามีอะไรเพิ่มเสริมเติมแต่งนะคะ เดี๋ยวแอดก็จะลงคลิปให้นะคะ นี่สถิตินะคะ สถิติเข้าหลุดเราก็ให้ดูเลยนะคะ แต่ว่า 1 นี่แอดนี่ชนกันกับหลานนะคะ แอดชนกับหลานนะคะ หลานให้ 81 ค่ะ สูตรใหม่หลานเช่นเดียวกันนะคะ แอดก็มีด้วย แอดสตาร์ทที่ 17 นะคะ 17 18 19 10 11 นะคะ จะมีเบิ้ลหรือเปล่า วันจันทร์นี่ก็ถือว่าชอบเบิ้ลนะคะ ตามสถิติเนาะที่ FC ได้เห็นกันนะคะ โอ้ย วันจันทร์นี่ 1 ก็มาดีอยู่ด้วยค่ะ ทั้งเล่มใหม่เล่มเก่านี่ให้ดูสถิติไปด้วยเลยนะคะ เพื่อที่จะได้เอาไปพินิจพิจารณา โอ้ 1 มาอยู่นะคะ 1 นี่ มานี่นะคะ 1 นะคะ มี 12 14 นะคะ โอ้ 14 ก็สวยจ้ะ 12 14 นะคะ ตัวนี้เป็นเล่มใหม่นะคะ มันก็เดินเลขไม่สูงเท่าไหร่นะคะ ถ้าดูจากเล่มใหม่ทุกคน นี่นะคะ ทุกคนดูสถิติจากพวกนี้นะคะ ก็จะมี 12 โอ้ 12 มาดีค่ะ 12 12 17 นะคะ ถ้าเป็น 11 นะคะ โอ้ 11 คือออกดี <laughs> 11 นะคะ ทุกคน นี่ 11 นะคะ 19 นะคะ โอ้ เซ็ตอีสวยหมดแหละ 11 17 3 1 2 1 อ่ะ ถ้า 1 จะมานะคะทุกคน เอาลองดูเด้อค่ะ เราก็ดูจากสถิตินี่แหละ มันออกไม่ไกลจากตัวเดิมๆ นี่แหละค่ะทุกคน แต่สูตรเก่าให้ 6 นะคะ สูตรเก่าเราไม่ใช้แล้วนะคะ เพราะว่ามันหลุดมา 6 งวดติดนะคะ 6 งวด 7 งวดติดนะคะ แอดก็ไม่คิดว่ามันจะหลุดขนาดนี้นะคะทุกคน FC จนเอาไปทำเป็นเลขดับนะคะ เผื่อใครจะเอาไปทำเป็นดับนะคะ <laughs> เผื่อใครจะเอาไปทำเป็นดับค่ะ มันให้ 6 ค่ะ มันให้ 6 นะคะ สูตรเก่าให้ 6 นะคะ แต่แอดฟันไปที่ 1 ค่ะ วันนี้เราลองของใหม่กันนะคะ เปิดโตค่ะ เปิดโต 17 18 19 10 11 นะคะ งบน้อย 12 13 123 แล้วก็ 1236 สำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อนนะคะ ขอให้หมาน ขอให้เฮง ขอให้ปัง ขอให้โชคดีค่ะ กับแนวทางที่ทางช่องนำเสนอนะคะ สวัสดีจ้า